นายสรชาติ วชิยสุวรรณพรหม สว ในฐานะผู้เสนอญัตติขอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร วุฒิสภาเปิดเผยว่ากรรมาธิการวิสามัญจะนัดประชุมนัดแรกในวันที่ 23 เมษายนนี้ เพื่อเลือกประธานและตำแหน่งต่างๆ โดยจะต้องศึกษาให้รอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจสังคมและความคุ้มค่ารวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังกฎหมายผ่านในระยะยาว ซึ่งจะต้องนำผลการศึกษาของสสมาดูด้วย และไม่คิดว่าผลการศึกษาของสสจะรอบด้าน ตนมองว่าเป็นการศึกษาเพื่อมาสนับสนุนกฎหมายของตนเอง ดังนั้นสวจึงต้องศึกษาซ้ำเพื่อเอาคำตอบให้สังคม ไม่ถือว่าเป็นการทำงานซ้ำซ้อน ซึ่งกรอบเวลา 180 วันสามารถขอขยายเพิ่มเติมได้ หากสสจะนำร่างที่เสนอกลับมาพิจารณาในที่ประชุม คงจะต้องรอผลการศึกษาของสวให้ได้ข้อสรุปออกมาก่อน แล้วค่อยนำเข้ามาพิจารณาในสภา และหากสสเร่งพิจารณาโดยไม่รอสว ผมเชื่อว่าสวคงไม่เห็นชอบ และเห็นว่าในพรรคร่วมรัฐบาลควรต้องคุยกันให้ได้ข้อสรุปก่อน เพราะหากยังเห็นไม่ตรงกันก็เชื่อว่าไม่ผ่าน ผมยังมองไม่ออกว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ตอนนี้คงคุยต่อรองกันอยู่ นายสรชาติกล่าวเมื่อถามว่ามองว่าจะเป็นรอยร้าวในรัฐบาลหรือไม่ นายสรชาติกล่าวว่าเรื่องนี้วิเคราะห์กันได้ แต่สวคงไม่ก้าวก่าย ให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลพูดกันเอง เพราะสวมีหน้าที่กลั่นกรองและศึกษาผลกระทบ หากผลออกมาแล้วก็อยู่ที่รัฐบาลตัดสินใจ ตนคิดว่าประชาชนรอฟังอยู่ ถ้าเร่งเอาเข้าสภา สวคงไม่เอาแน่ต้องรอผลการศึกษาก่อน นอกจากเอาร่างใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นร่างที่คุยกันและมีการปรับแก้ ถ้าไม่แก้สวไม่ให้ผ่านแน่ๆ
เรื่องดีๆเยอะแยะมากมาย ในเมื่อตัวเองมีอำนาจ มีบทบาททำไปสิเรื่องดีๆแต่เรื่องดีไอ้เปรตนี่มันคิดไม่เป็นแต่เรื่องอัปรีคิดเป็น เมื่อคุณทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องดีไม่ได้ แต่สุดท้ายทำเรื่องอัปรีให้ประชาชนเห็น แล้วประชาชนดีๆเขาจะทนได้หรือวะ นี่นักบุญกันทั้งนั้นที่มาที่นี่แล้วที่ฟังอยู่ทางบ้านเดี๋ยวก็โทรมาเชียร์ผมอีกครับ พอไม่มาวันหนึ่งธนวุฒิวันนี้ไม่ไปอีกเหรอ นี่เริ่มติดแล้วเริ่มมีแฟนคลับกับเขาแล้วมั่งแหละ ก็พี่น้องประชาชนเขาเห็นนี่ครับ ว่าเรื่องดีๆคุณไม่ทำพอเรื่องอัปรีทำเอาทำเอาทำเอาอะทำตั้งรุ่นพ่อรุ่นอารุ่นน้าแล้วมาถึงรุ่นลูกอีกแล้วเนี่ย และที่เขาไล่ไม่รู้เหรอ ตั้งแต่พ่อมันโน่ ที่เขาไล่เนี่ยเพราะเขารู้ว่าคุณทำไม่ดีเขาถึงไล่ ออกไปนอกประเทศ17 ปีกลับมาเอาลูกขึ้นมาเป็นนายกเข้ามาไล่อีกก็เพราะมึงทำเรื่องอัปรีแบบนี้ไงเขาถึงไล่ แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ พอพรรคร่วมรัฐบาล เขาเริ่มรู้แล้วว่า พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน พยายามรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นคาสิโนเป็นบ่อนการพนัน เราเป็นเมืองพุทธเอาพวกนี้มาไม่ได้แล้วปัญหาสังคมจะตามมา เรื่องออนไลน์จะเข้ามาเรื่องการฟอกเงินก็จะเข้ามาพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่เขาเป็นมุสลิมเขาก็ออกมาคัดค้านว่าเขาไม่เอาด้วยกับคาสิโน แล้วพรรคบางพรรคคือพรรคภูมิใจไทย ที่ลูกชายชื่อชัยชนกชิดชอบกับแม่กรุณาเขาก็บอกในสภาอย่างยืนหยัดว่าคาสิโนเขาก็ไม่เอาด้วยครับ ดังนั้นเมื่อข่าวนี้ออกมา กลัวว่าเสียงมันไม่พอครับ เมื่อเสียงไม่พอในสภาเสียงไม่พอเป็น แนวทางนโยบายของรัฐบาล เป็นญัตติของรัฐบาลเสียงไม่พอ โดย ถ้าหน้าด้านไม่พอนะครับเขาต้องยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกครับ ไอ้นี่ตัวพ่อมันคงรู้ว่าเสียงไม่พอเดี๋ยวตัวลูกมันจะออกจากตำแหน่งเลยเลื่อนไปก่อนไงครับวันนั้นพี่น้องครับ นี่แหละครับ เมื่อเลื่อนไปก่อน ไอ้เราก็ต้องอยู่ต่อกันใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อมันเลื่อนไปก่อนไม่รู้เขาจะเอาเข้าวันไหน จะมีประชุมสามัญหรือไม่สามัญยังไงแต่มันอยู่ญัตติอยู่ในสภา จะเอาเข้ามาเลยถ้าคุณบอกว่าถอนทีครับ อันนี้มันเป็นการเบาแรงของพี่น้องประชาชนเฮ้ยมึงถอนแล้วกูก็ไม่ต้องต่อต้านคาสิโนแต่กูจะต่อต้านเรื่องที่มึงทำอัปรีเรื่องอื่นต่อเว้ย ใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณถอนออกแต่นี่มันคุณถอยคุณไม่ได้ถอน คุณถอยคุณไม่ได้ถอนถ้าถอนญัตติมันก็ไม่อยู่ เมื่อญัตติอยู่เปิดประชุมสภาวันไหนเผลอเผลอแพลบมันเข้าไปอีก และน้ำหน้าอย่างพวกนี้พี่น้องไว้ใจได้เหรอครับ ขอโทษนะครับใช้ภาษา พ่อคุณทางแม่มมันโกหกมาตลอดเลยอ่ะ ตระบัดสัตย์ ตอแหลกะล่อนปิ้นป้อนพี่น้องชาวไทยเชื่อเขาเหรอครับ ประชาชนคนไทยไม่ว่าเสื้อสีไหนครับไม่เชื่อแล้วครับโดยเฉพาะพวกเสื้อสีขาวเนี่ยครับไม่เชื่อแล้วครับ การตระบัดสัตย์ครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องจ๋าดูหน้าอีฉันไว้ทีคะว่าฉันจะไม่จับมือกับคนนั้นไม่จับมือกับคนนี้มาดูหน้าอีฉันไว้ทีคะไอ้บ้ากูดูหน้ามึงจนกระทั่งกูไม่อยากดูแล้วเว้ย ก็ตระบัดสัตย์หลอกลวงปิ้นป้อนกันล่อนตอแหลแบบเนี้ย พี่น้องประชาชนคนไทยจะเชื่อได้ยังไงอะ เมื่อเลื่อนไปแล้วถอยไปแล้วเราก็ไม่รู้ ว่าเมื่อไหร่เปิดประชุมสภามาปั๊บ เอาเข้ามาอีก พี่น้องครับพรบสุดซอย ทำกันค่ำอย่างค่ำคืนพี่น้องเห็นไหมครับไอ้พวกผมก็ไปต่อต้านว่าไม่ได้ แต่มันก็แอบแอบทำกันไปสุดท้าย แม่มหนีออกนอกประเทศเลยเห็นไหมครับพี่น้องประชาชนพี่น้องที่อยู่ที่นี่ไอ้ผมยังมาไม่ทันตอนนั้นถ้ามาทันก็จะมาไล่เหมือนกันแหละครับถ้ารู้ถ้าพี่น้องเนี่ย แต่ตอนนี้เชื่อแล้วครับรู้แล้วครับ ว่าตระกูลนี้เป็นยังไงเราต้องทำยังไงกันต่อไป ผมต้องกราบคารวะพี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านที่รู้ว่าไอ้ตระกูลนี้ชั่วครับ ผมนี่รู้เท่าไม่ทันเพิ่งมารู้ทีหลังก็ขออภัยท่านด้วย ดังนั้นมันต้องเป็นความพยายามของพี่น้อง มันต้องเป็นความพยายามของเราที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน พี่น้องครับเรามาอยู่ที่นี่ 300-400 คนแต่พี่น้องเราที่อยู่ทางบ้านที่ดูและเชียร์อยู่มีอยู่หลายสิบล้านคนขอให้พี่น้องสบายใจได้ ดังนั้นไอ้สู้กับคนหน้าด้านพวกนี้มันต้องใช้รุนแรงแบบนี้แต่เราสู้ด้วยอหิงสานะเว้ย เอาปากนี่แหละกับคนหน้าด้านให้มันรู้ไป ดังนั้นพี่น้องเมื่อเขาเลื่อน ปั๊บไอ้พรรคการเมืองอย่างพวกเขาคือพรรคเพื่อไทยก็ส่งลูกพรรคที่เป็นสมาชิกที่เป็นสส หัวคะนงหัวคะแนนก็ไปต้องหลอกพี่น้องประชาชนดิณเวลานี้พี่น้องประชาชนที่เห็นเรา ขึ้นเวทีและพูดจาปราศัยอยู่ทุกวี่ทุกวัน โทรมาบอกธนาวุฒิคุณรู้ไหมนี่พวกนี้มาหลอกหนูหลอกฉันผมนึกว่ากลัวจะไปจีบและหลอกทำยมทำกำแกงอะ ที่ไหนได้หลอกเรื่องคาสิโน บอกยังไงหลอกยังไงก็มันเที่ยวมาอธิบายว่าไม่ใช่มีคาสิโนเป็นเอ็นเตอร์เทนคอมเพล็กซ์แล้วก็ธุรกิจบันเทิงอะไรนั่นนะมันมีบ่อนด้วยเหรอคุณธนาวุฒิ ไอ้นั่นเขาอยู่ห่างไกลแล้วเขาไม่ได้รู้ไม่กดมือถือดูเราครับแต่เขายังโทรมาหาบอกว่าผมก็เลยอธิบายอย่างที่ผมอธิบายและด่ามันไปเนี่ยครับบอกว่าน้อง เวลาเขาป้าบอกพี่น้องด้วย ถ้าเขามาหาบอกไม่คาสิโนพ่อมึงอันนั้นมันบ่อน 10% นั่นแหละคือบ่อนการพนัน บอกมันไปเลย พอบอกแค่นี้ปั๊บในหมู่บ้านนั้นเขาไปกระจายกันทั่วทั่วทั่วเพราะเขาเชื่อเราไอเราไม่ใช่โกหกแค่บอกว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์คุณยังไปเชื่อพวกมันอีกเหรอแกบอกอ๋อรู้แล้วค่ะไม่เชื่อแล้วไอ้พวกนี้มันอัปรีกันทั้งนั้นเลยเขาบอกอย่างนี้นะ นี่ผมไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะครับผมอธิบายที่เขาเล่าให้ผมฟังว่าพวกนั้นที่ไปบอกอัปรีจริงๆครับพี่น้องครับ ดังนั้น พรรคเพื่อไทยก็ต้องส่งคน ลงไปอธิบายเนี่ยครับ มินเมหมกเม็ดโกหกมดเท็จแล้วแต่ที่เขาจะทำ ไปบอกชาวบ้านโอ้ยนี่มันเป็นแหล่งบันเทิง รายได้ที่ได้มาในมหาศาลเพื่อว่ามาเอาไว้พัฒนาประเทศในขณะที่รัฐบาลไม่ค่อยมีงบประมาณ ก็พ่อมึงเอาไปเท่าไหร่ล่ะงบประมาณที่โกงไปอะ ไปอธิบายอย่างนี้ครับคนว่าเฮ้ยเดี๋ยวนักศึกษานักเรียนทุนการศึกษาไม่มีเดี๋ยวเงินจากบ่อนนี้แหละครับเอามาช่วยเหลือและบอกถ้าเอาของใต้ดินมาไว้บนดินของใต้ดินจะหมดไปบอกพ่อมึงสิของใต้ดินจะหมดไปมึงดูไหมไอ้หวยใต้ดินที่เอาไว้บนดินสุดท้ายหวยใต้ดินมันก็ยังอยู่และเยอะกว่าเดิมอีกครับพี่น้องที่ผ่านมา และมันหมดตรงไหนเนี่ย ก็ไปอธิบายกันอย่างนี้ครับเขาไปอธิบายผมก็อธิบายไปเขาก็อธิบายเรื่องดีๆตรงนี้เรื่องเสียหายไม่มีไอ้เรื่องที่บอกว่าโอ้ยหวยออนไลน์พนันออนไลน์มือถือเด็กจะติดมือถือแบบไหนอย่างไร เสร็จแล้วไปขโมยลักเล็กขโมยน้อยจี้ชิงวิ่งราวแบบไหนคนเข้ามาแล้วในสังคมสุดท้ายขายตัวขายยาบ้า สุดท้ายก็ติดคุกมันไม่ไปอธิบายครับ แต่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้และเข้าใจเพราะพวกผมได้บอกว่า บ่อนการพนันเนี่ยมันเสียหายแบบไหนอย่างไร เด็กอย่างน้อยๆถ้ามีบ่อนการพนันแล้วมันเป็นบ่อนออนไลน์ มันเป็นการพนันออนไลน์การพนันออนไลน์เนี่ยอยู่ในมือถือทุกคน นิสิตนักศึกษานักเรียนอยู่ชั้นไหนก็มีมือถือ กดตรงไหนแป๊บแป๊บ เอาแอปมาปั๊บเดี๋ยวก็แทงกันแทงกันไปแทงกันมาสุดท้ายกลายเป็นหนี้มีสิน มีหนี้มีสินแล้วไปไงลักจี้ชิงวิ่งราว วิ่งราวไม่ได้ผู้หญิงก็ขายตัวผู้ชายก็ขายตัวกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ นี่แหละครับความเสื่อมทรามของสังคมที่มันเกิดจากบ่อนการพนัน มันทำให้เกิดความเสียหายในประเทศ อุ๊งอิ๊งก็ไปครับ วันก่อนไปจีน ไปกันเป็นมรรคเป็นฐานเจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เขาก็ห้ามบอกอย่าไปทำนะบ่อนการพนันมันไม่ดีมันจะทำลายสังคมทำให้สังคมเสื่อมทราม ไอ้นี่ก็ไม่รู้อ่านบทมาจากไหนโอ้ยบ่อนการพนันมันเป็นเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์มี 10% เองเดี๋ยวจะได้รายได้มาพัฒนาประเทศ เห็นไหมมันก็ท่องไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับว่าเขากด อะไรให้มันท่องไปอย่างเดียวหรือพ่อสอนไว้อย่างนี้ จึงไปพูดแบบนี้ เขาห้ามเขาบอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี มันจะทำให้สังคมเสื่อมทราม แล้วที่ไหนๆก็เป็นเช่นนั้นครับในมาเลเซียเขาก็มีเหตุมีผลในการทำข้อมูลหลักฐานต่างๆพอเวลามีบ่อนการพนันปัญหาสังคมเวลาไปเล่นแล้วมันไม่ใช่ได้กันทุกคนเวลาไปเล่นแล้วนะ ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้เสียแล้วเงินของใครครับมันก็เงินเดิมนะครับ GDP ไหนมันจะขึ้นมาพี่น้องอยู่ตรงเนี้ย10 คน มีเงินในกระเป๋าอยู่คนละ100ก็เท่ากับ 1,000 บาท ไปเล่นไปกันเล่นกันมาเนี่ยเงินตรงเนี้ยหายไปแล้ว 1,000 บาทแล้ว GDP ตรงไหนมันจะเพิ่มครับ มันไม่เพิ่มหรอกก็มันเท่าเดิม เพียงแต่มึงอะเอาเงินจากกระเป๋าเขามาไว้ในบ่อนเนี่ยอย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งแล้ว แดกเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่ทักษิณบอกว่าไอ้พวกนี้ขี้อิจฉาเราไม่ได้อิจฉา ถ้าคุณทำดีเราไม่อิจฉาแต่ถ้าคุณทำชั่วเราจะไล่มึงนี่ไง นี่แหละครับสิ่งนี้ที่เราว่าไว้เนี่ยและสุดท้ายก่อนหน้านั้นเห็นไหมครับ ครูพรรคร่วมรัฐบาล ครูบอกว่าถ้าใครไม่ร่วม ไม่ต้องเข้ามาร่วมแล้วเป็นไงครับ วันนี้พรรคภูมิใจไทยออกมาสู้รบตบมือกับพรรคเพื่อไทยคุณทำอะไรเขาได้บ้าง หลายคนบอกว่าเอ้ยหลังสงกรานต์ ปัญหาการเมืองมันจะเกิดขึ้นยังไงผมบอกไม่มีอะไรหรอกครับเพราะวันนี้ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยแบกพรรคภูมิใจไทยเพียงแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยแบกพรรคเพื่อไทยต่างหากครับพี่น้องครับ เอาพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยก็อยู่ไม่ได้ อยู่ได้ยังไงอะครับ เสียงไม่พอคุณจะเอาที่ไหนอะยิ่งพรบงบประมาณเขาจะประชุมวิสามัญก็อยู่ไม่กี่วันอยู่นี่แล้ว เอาไปสิเอาออกไปสิเห็นไหมทักษิณมาบอกไม่เป็นไร เรื่องของพรรคภูมิใจไทยก็ปล่อยของพรรคภูมิใจไทยเราจะบริหารความขัดแย้งเองเขาว่าอย่างนั้น คือพยายามบอกพี่น้องบอกนักข่าวบอกสื่อมวลชน บอกว่าไม่มีปัญหาพรรคภูมิใจไทยไม่มีปัญหาเคลียร์ได้ ทำตัวเองว่าตัวเองยังใหญ่ที่ไหนได้ใจอยู่ฝ่าเท้าแล้วครับอย่างทักษิณชินวัตร ไม่มีทางหรอกครับไม่ใช่พรรคเพื่อไทยแบกพรรคภูมิใจไทยนะ พรรคภูมิใจไทยแบกพรรคเพื่อไทยต่างหาก มิเช่นนั้นแล้ว คุณเนวินจะพูดเหรอครับจบแล้วครับนายในสมัยก่อนนู้น และคุณทักษิณชินวัตร เขาเป็นคนที่อาฆาตมาตร้ายนะ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเขารู้ ว่าทักษิณจะมาล้างแค้นแบบไหนอย่างไรเขาเตรียมมีดรับโรไว้แล้วครับมีดนั้นอาจจะมีปืนด้วยครับเป็นปืนมีดครับพี่น้อง พรรคภูมิใจไทยอย่างนายเนวินชิดชอบนะเขาเก๋าทางการเมือง ทักษิณเก๋ามายังไงเนวินเหนือกว่าครับ ถ้าทักษิณเป็นครุฑเนวินขี่ครุฑครับพี่น้องครับ นี่ต้องยกมือให้เขานะเรื่องแบบนี้ ก็เอากันนะครับในเมื่อพี่น้องเห็นว่าทักษิณชินวัตรเป็นคนไม่ดีเอาคนอย่างเงี้ยมาขี่ทักษิณเหยียบให้มันจมดินหรือไม่ให้ไปนอกประเทศอีกสักครั้งหนึ่งนี่ครับ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ เราเนี่ยก็ต้องทนเหน็ดทนเหนื่อยกับพวกบ้าเหล่านี้ หลายหลายคนบอกว่าเฮ้ย ไปต่อต้านทำไมกาสิโน ก็ให้มันเล่นกันสิก็ให้มันเล่นสิ เล่นใต้ดินหรือเล่นบ่อนเถื่อนมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล หลายคนก็รู้ว่ามันมีบ่อนเถื่อนแต่ผมไม่เคยเข้าบ่อนเถื่อนนะครับถ้าเล่นกันสนุกสนานผมเอาด้วยสนุกสนานเฮฮากันตามบ้านตามช่องเจอกันผมก็สนุกกับเขาด้วย นี่เรื่องจริงครับแต่เราไม่เข้าบ่อน บ่อนเถื่อนบ่อนอะไรเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่คนของรัฐบาลเสือกรู้ว่ามันมีบ่อนเถื่อน ไม่รู้ว่ามีบ่อนเถื่อนจะมาบอกเลยครับ ว่าพี่น้องประชาชนที่มาต่อต้านคาสิโนทำไมไม่ไปเดินขบวนไล่บ่อนเถื่อน <laughs> ดูมันบ้าสิ ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของพวกมึงไม่ใช่เรื่องของประชาชนเรื่องบ่อนเถื่อนเรื่องของมึงที่มึงจะต้องไปปราบปรามแล้วเอาให้อยู่อย่าให้มันมี เรื่องของประชาชนถ้าพวกมึงทำอัปรีนี่แหละกูถึงมาไล่ กูถึงมาบอก เราถึงมาบอก มันไม่เข้าใจ โง่และไม่เจียมตัวเนี่ยเขาบอก เมื่อกี้น้องกิตพลพิธีกรบอกมันโฮ่โฮ่โฮ่ นั่นคนบ้านผมพูดอย่างนี้แหละผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ทองแดงเหมือนกันนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะไหวภาษาไทยก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับ การจับมือหลังสงกรานต์อย่างที่ผมบอกไว้ มันก็ไปแบบนี้ครับ ไปแบบหวานอมขมกลืน จะไล่เขาออกไปก็ไม่กล้า กลัวลูกรักจะเสียโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ครบ4 ปี ดังนั้นนี่ลูกแก้วลูกฝันต้องหอบต้องอุ้มต้องชูไว้ให้อยู่ในตำแหน่งให้มันแก่กล้าก็มึงเอานายกบ่มแก๊สมาเป็นนี่มันถึงเป็นเช่นนี้ ถ้าฝึกปรือให้มันดีๆไปสัก 3-4 ปีก่อนเผลอๆมันเป็นนายกที่ไม่ต้องบ่มแก๊สก็ได้ แต่นี่มึงเร่งมึงรีบไง ไม่รีบได้ยังไงครับ จะเอาคนอื่นมาก็ไม่ไว้วางใจ ดูสิครับสมัยก่อนเอาคุณสมัคร คุณสมัครก็ไม่ได้ทำตามใจหมดนะครับ ผมเข้าใจผมรู้ต้องเอาคุณสมัครออกไปครับ สุดท้ายก็ได้พี่เขยพี่เขยพี่น้องประชาชนไล่สงสารไหมครับทำเนียบไม่ได้เข้าแม้แต่เพียงวันเดียว ได้นายผิดมาคุณเนวินก็ย้ายข้างเปลี่ยนขั้วเพราะคุณเนวินรู้ว่าคุณใช้ไม่ได้ เลยย้ายค่ายเปลี่ยนขั้วให้คุณอภิสิทธิ์มาเป็นหลังจากคุณอภิสิทธิ์ยุบสภาเลือกตั้งมายิ่งลักษณ์ชนะ260ชนะอย่างถล่มทลายแต่มึงเสือกอยู่ไม่ได้เพราะเอาพรบสุดซอยเข้าไปนี่ไง ได้นายกยิ่งลักษณ์ก็ทำทุกวิธีทางนะครับนายกยิ่งลักษณ์ก็บริหารประเทศไปแต่คนเมืองนอกอย่างทักษิณก็ชี้นำเหมือนกันตลอดไปครับพี่น้องครับ และสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เชื่อใครไม่ได้เลือกตั้งครั้งนี้มา เอาเศรษฐามาก่อน เศรษฐาอยู่ได้มาปีหนึ่งผมว่านี่เป็นแผนหนึ่งของทักษิณชินวัตรที่ให้เศรษฐาลงจากตำแหน่งและเอาลูกสาวขึ้นมาเป็นแทนครับพี่น้อง ก็เพราะไม่ไว้วางใจใครไง นี่ถ้าเป็นคนอื่นเรื่องเลวๆแบบคาสิโนเนี่ย เขาจะเอาไหม ทำไปแล้วเนี่ยมันเสียรังวัดนะครับ มันเป็นติดตัวตลอดไปไม่ว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วและถ้าทำกาสิโนกรรมดีติดตัวสมมุติถ้าเป็นกรรมดีติดตัวก็ติดไปชั่วลูกชั่วหลาน แต่ถ้าคำคาสิโนนี่มันเป็นคำชั่วเป็นการกระทำชั่วของนายกรัฐมนตรีมันจะติดตัวไปถึงโคตรถึงตระกูลไปชั่วลูกชั่วหลานเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ถ้าเป็นเศรษฐา ผมว่าเขาคงไม่เอาเพราะพี่น้องประชาชน ทุกหมู่เหล่าเขาคัดค้านแต่นี่เป็นลูกสาวไง นี่แหละถึงเอาลูกสาวนายกบ่มแก๊สมาเพราะไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยครับทำตามพ่ออย่างเดียว พ่อให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้นพ่อให้ทำตรงไหนก็ทำแบบนั้นพ่อให้พูดอะไรก็พูดแบบนั้นครับ และดูดิครับหัวดำหัวแดงโอ้โหเดินกลุ่ม ไปกันอย่างจะอะไรดี ก็ไม่เป็นไร คุณเป็นได้ เราก็ไล่ได้ถ้าคุณทำเรื่องไม่ดีจริงไหมครับพี่น้อง ก็ว่ากันไปครับ อยู่อีกรออีก 2-3 เดือนอยู่กันตรงเนี้ยไม่เป็นไร อยู่กันตรงเนี้ยให้มันสาวขึ้นสาวขึ้นสาวขึ้นนะครับแม่นะ อยู่ให้มันสาวเลยเพราะว่าวันหนึ่งวันใดถ้าพี่น้องไม่ได้ที่นั่งฟังปราศัยวันไหนไม่ได้ฟังนะครับเป็นไข้ทันที เชื่อผมไหมล่ะ ลองหยุดไปสัก3 วันนี่เดินไม่ไหวออดแอดพอเปิดทีวีปุ๊บหรือดูไลน์ปั๊บของคบทโอ้โหมันมาแล้วหายโดดเวทีมาขึ้นตรงนี้ทันทีเชื่อผมสิ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมอยู่บ้านเมื่อวานนี้มีภารกิจจริงๆเลยบอกกับ น้องเนตรคนจัดคิวบอกว่าตอนแรกจัดคิวไว้แล้วว่าสักทุ่มกว่าๆหรือ2 ทุ่มจะมาปราศัยพบปะพี่น้องแต่เผอิญมันมีเรื่องด่วนแล้วก็โทรบอกเขาไม่ได้มาก็เสียใจอยู่เหมือนกันเผอิญคุณไตรกรมาพอดีให้รับช่วงแทนไปหน่อยในขณะที่เขาหยุดหลายวันพี่น้องคิดถึง ดังนั้นเราก็ต้องมาคุยมาดูกันว่าสถานการณ์ทางการเมืองมันจะเป็นเช่นไร เราจะได้ดูแนวทางการทำงานของรัฐบาลถูก ถามว่าวันนี้ เราตากแดดตากฝนกล้ำกลืนนั่งทนกันอยู่เนี่ยใครหนาวครับนู่นหนาวคนที่อยู่ในทำเนียบครับหนาวหนาวร้อนร้อนครับ คนก็ไล่ทุกวัน อย่าลืมนะครับว่าโลกเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโลกาภิวัตน์ โลกสื่อสารอยู่ตรงไหนถึงกันหมด ลองนัดกันดีว่าพรุ่งนี้ชุมนุมกันตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวกันมากันเป็นพลึบครับ อย่างวันที่9ประกาศตรงนี้พับเช้ามากันเพียบเห็นไหมครับ คนเป็นหมื่นๆนี่แล้วที่อยู่ทางบ้านนะ คนที่อยู่ทางบ้าน ถ้าผมปราศัยก็โทรศัพท์มา บอกว่านี่ช่วยบอกด้วยคนทางบ้านเชียร์กันอยู่หลายล้านคนนะแต่นั่นคนเดียวที่โทรมาครับแทนคน1 ล้านคนแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ทางการเมืองณเวลานี้ผมเชื่อว่ามัน ง่อนแง่นคลอนแคลนแต่ ยังอยู่กันไปแบบนี้ เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้ ดูสถานการณ์ทางการเมืองของพวกนี้อยู่มันอยู่กันไปแบบนี้ไอ้นี่ก็ไม่ไว้วางใจ พรรคเพื่อไทยไม่ไว้วางใจภูมิใจไทยภูมิใจไทยยิ่งไม่ไว้วางใจเพื่อไทยเหมือนเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นเช่นนี้ครับ คุณเนวินก็ไม่ไว้วางใจคุณทักษิณและเชื่อไหมทักษิณชินวัตรเกลียดคุณเนวินอย่างอะไรดีจะบอกให้ มาครั้งนี้เพื่อความล้างแค้นนะ เพราะคุณเนวินเนี่ยเคย ที่คุณทักษิณโกรธก็คือจบแล้วครับนาย คุณเนวินผมต้องชมเชยนะครับคุณเนวินเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ดีก่อนผมตบมือให้คุณเนวินหน่อยครับ ไม่รู้อะครับ ถ้าเขาเห็นความเลวชั่วของคนคนหนึ่งที่เรามาไล่อยู่ทุกวันนี้ เห็นก่อนผมผมคารวะท่านทุกคนจริงๆครับพี่น้องครับที่ผมเห็นช้ากว่าท่านเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้ผมตาสว่างแล้วครับ จะเดินไปกับพี่น้อง เพราะตรงนี้สายธรรมครับ บาปบุญคุณโทษทำดี ได้กรรมดีทำชั่วกรรมชั่วมันติดตัวไป ทุกคนนะครับอย่างทักษิณชินวัตรกับลูกในครอบครัวเขาบอกเขามีเงินเยอะแยะมากมายแต่เยอะแยะมากมายของมึงทำไมมึงโลภจังวะ มีแค่นี้ไม่พออยากเอาอีกเอาอีกแล้วร่วมมือกับกลุ่มทุน หาโอกาสปล้นพี่น้องประชาชนเรื่องค่าไฟเรื่องน้ำมันไงครับพี่น้องครับ ทำทุกวิธีทางร่วมมือร่วมไม้กับกลุ่มทุน เอาเปรียบเอารัดพี่น้องประชาชนแล้วเราจะเชื่อได้ยังไงอ่ะ คนแบบนี้แหละครับไว้ใจไม่ได้ และอีกอย่างเมื่อเขา อาฆาตมาตร้ายเขาต้องทำลาย แต่จะทำลายใครเนี่ยพวกเรายืนอยู่เนี่ยเขาต้องการทำลายเช่นเดียวกันแต่ว่าทำลายไม่ได้เพราะเรามีธรรมะมากกว่ามันครับ นี่กองทัพธรรมมาอยู่พี่น้องประชาชนอยู่เรารู้ว่าชีวิตนี้โลกใบนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนครับไม่จำเป็นต้องโลภอยู่ให้ได้อยู่ให้สบายแต่อยู่เพื่อประเทศชาติอยู่เพื่อประชาชนและสร้างคุณงามความดีทำความดีให้กับประเทศครับพี่น้องครับ แค่นี้พอครับ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนทุกอย่างวิ่งสู่ความตายไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน วันนี้มาอ้างนักอ้างหนาว่าคุยกับเทพเจ้า คุยกับเทพเจ้าอย่างโน้นเนี่ยทำอย่างนี้จะมาทำให้บ้านเมืองดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ผมรู้ว่าถ้าเทพเจ้ามีจริงมึงมาทำชั่วป่านนี้เทพเจ้าเดี๋ยวเขาก็หักคอมึงเองแหละครับ จริงๆเชื่อผมเถอะถ้าเรื่องดีๆไม่ทำเรื่องอัปรีจะทำเดี๋ยวเทพเจ้าก็หักคอมันเองครับพี่น้องครับ ดังนั้นวันนี้เอาแค่หอมปากหอมคอ เราสู้ไปด้วยกันยืนหยัดสู้กันแล้วครับคาสิโนอยู่เราก็สู้ไปคาสิโนถอนเอาพวกอัปรีออกไปแล้วเราจึงจะเลิกกันใช่ไหมครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคดีแล้วก็ เชื่อผมเถอะครับประเทศไทยต้องดีกว่าเดิมแน่นอน ประเทศไทยต้องดีกว่านี้ตราบใดที่ประชาชนยังยืนหยัดสู้อยู่ต่อไปเพื่อกระทำความดีให้กับประเทศไทยสวัสดีครับ